สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่านำครับผม มื้อนี้สิมาต้มมะกะโรนีกันครับผม ต้มมะกะโรนีแบบไหนไม่ให้ติดกระทะครับผม เอามาเบิ่งกันเลยครับ มะกะโรนี นี่ครับ เฮาตั้งน้ำเดือดๆ แล้วเฮาก็เทมะกะโรนีลงไปครับ ต้มแบบนี้แบบบ่ต้องคน แล้วก็บ่ติดหม้อ ก้นหม้อครับ หลังจากผ่านไป 9 นาทีครับผม เฮาก็มาเบิ่งเส้นมะกะโรนีเฮา ว่าสุกบ่หรือบ่สุก สุกแล้วครับพี่น้อง อันนี้เส้นใหญ่ สุกแล้วเอาขึ้นเลย เทลง เทลงน้ำเลยนะครับ แช่น้ำให้มันเย็นก่อนครับผม หลังจากมันเย็นเลยครับพี่น้อง เราก็ได้มะกะโรนี เส้นเหนียวๆ นุ่มๆ เส้นมะกะโรนีมันก็มีหลายแบบครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับ